ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวน ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเพาะเห็ดฟางในตะกร้าแต่เราจะใช้ทลายปาล์มนะ ทลายปาล์มก็เป็นทลายปาล์มจากโรงงานก็ได้ หรือว่า ทลายปาล์มจากต้นก็ได้ทลายปาล์มจากต้นก็จะมีเป็นทลายปาล์มตัวผู้ ที่เป็นช่อเล็กๆอ่ะทลายปาล์มตัวผู้ที่อยู่กับต้นเป็นช่อเล็กๆที่ร่วงที่หล่นก็ได้หรือว่ามันแห้งแล้วเราไปดึงมาก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่มีเม็ด แล้วเราก็เอามาแช่น้ำ ผสมปุ๋ยยูเรีย เล็กน้อยแล้วก็ อี เอ็ม หลังจากนั้นก็ แช่น้ำไว้สักสองวันหลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาแล้วก็เอาผ้าพลาสติกคลุมไว้บ่มไว้อีกสักสองวันก็ใช้ได้แล้ว ก็ไม่ต้องบ่มนานเพราะว่าทลายปาล์มมันช่อเล็ก แต่ถ้า จะเอาจากที่โรงงานก็ได้นะอันนี้เป็นอันนี้เป็นทลายปาล์มจากโรงงาน ที่มันเหลือเศษๆนะ ที่เราใช้ทำเห็ดฟางในโรงเรือนนี่แหละแต่ทีนี้ว่ามันเหลือเศษๆเดี๋ยวเราจะเอามาเพาะเห็ดในตะกร้ากัน ก็เหมาะสำหรับท่านที่อยากเพาะไว้ กินเองทานเองนะยิ่งบ้านเรามีสวนปาล์มด้วยแต่ว่าเราไม่ได้มีอาชีพทำเห็ดนะก็ไปดึงทลายปาล์มตัวผู้มาจากต้นอ่ะ ก็มาใช้ได้นะ ก็ผมก็เคยเพาะแล้วนะมันก็ออกดีนะทลายปาล์มตัวผู้ไม่แตกต่างกันนะโอเคเดี๋ยวไปย้ายเชื้อกันก่อนเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีวิธีการอะไรยุ่งยากมาก ครับก็เดี๋ยวเราจะเพาะทั้งหมดสี่ตะกร้านะก็จะใช้ อ่าเป็นอาหารเหลืองครึ่งถุงแล้วก็ก้อนเชื้อเห็ดฟาง สามก้อนนะ ก็ทำการยีให้แตกเลยก็เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องยีนะก็ไม่มีเครื่องก็ใช้มือก็ได้หรือว่าเป็นตะแกรงอะถูกับตะแกรงก็ได้ ครับก็ถ้าใช้เครื่องก็จะแป๊บเดียวนะ สามก้อนนี่แป๊บเดียวจริงๆ ก็คลุกให้เข้ากันเลยเป็นอันเสร็จพิธีไม่ต้องใส่อะไรให้มัน เรื่องมากให้มันยุ่งยากเพราะว่าในอาหารถุงเหลืองอ่ะ อันนี้เราเพาะไว้รับประทานเองนะในอาหารถุงเหลืองอ่ะก็จะมีอยู่แล้วนะอ่าขี้วัวเม็ดดำๆเม็ดดำๆนี่จะเป็นขี้งัวนะ แล้วก็แป้ง ลำก็จะมีครบนะเราถ้าเราเพาะไว้ทานเองเราไม่ต้องไปหาอะไรให้มันยุ่งยากนะมันเรื่องเยอะนะแต่ถ้าโอเคถ้าเราเพาะเป็นอาชีพอ่ะก็อาจจะต้องเสริมต้องแต่งหน่อยนะเพื่อให้มันออกดกออกนานนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ครับก็นำทลายปาล์ม ใส่ตะกร้าเลย ก็กดให้แน่นๆหน่อยนะเพราะว่าทลายปาล์มมันจะสั่งกันไปสั่งกันมานะ ก็โรยหัวเชื้อ โรยแต่ขอบๆนะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำ ลดกัน ครับ ก็ลดให้พอเชื้อเปียกนะ แล้วก็ทำชั้นต่อไปได้เลย ก็ตะกร้าถ้าเป็นตะกร้าแบบนู้นก็จะดีกว่านะ ทีนี้ผมมีแบบนี้นะก็เลยใช้แบบนี้ ยิ่งรูห่างๆยิ่งดีนะ ครับก็ เราทำไปทั้งหมดสามชั้นแล้วนะชั้นนี้เป็นชั้นที่สี่ ก็โรยเชื้อด้านบน ให้ทั่วๆเลย ก็เชื้อเห็ดจะไม่ค่อยเปลืองนะ อันที่จริงถ้าใช้แบบประหยัดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งก้อนนะ หนึ่งก้อนได้เกือบสองตะกร้านะ ครับก็เสร็จไปแล้วนะหนึ่งตะกร้า เดี๋ยวเราจะทำให้ครบเลย ครับ เมื่อเราทำเสร็จทุกตะกร้าแล้วเราก็จะเอาไว้แบบนี้นะ ก็เอาซุ้มครอบเลย หรือว่าหาไม้โค้งๆก็ได้ ถ้าทำเป็นจำนวนมากสมควรจะทำแบบนี้นะ หรือว่าทำแบบตะกร้าเรียงๆแล้วก็เอาไม้โค้งๆนะ เพราะว่าการดูแลมันจะง่ายกว่านะ แต่ถ้าทำทีละตะกร้าก็ใส่ถุงดำได้นะ ก็เดี๋ยวเราเอา ผ้ายางคลุมคลุมเลย ครับเมื่อคลุมด้วยผ้ายางเสร็จแล้วก็หาสแลนมาคลุมนะ เพราะว่าเราทำที่ที่โล่งนะ เดี๋ยวแดดออกก็จะร้อนนะ แต่ฝั่งนี้ไม่โดนแดดนะ ก็บ่มทิ้งไว้อย่างนี้สี่วัน ก็เดี๋ยวมาเจอกันวันตัดใยครับ ครับหลังจากที่เราบ่มเลี้ยงเส้นใยมาเป็นเวลาห้าคืนแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเส้นใยเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเส้นใยเดินดีเดี๋ยวเราตัดใยกันเลย ถ้าเดินไม่ดีเราก็สามารถเอาไว้ได้อีกนะ หนึ่งถึงสอง วันนะ ก็มันไม่เกี่ยวน้ำอยู่ที่อากาศนะ ถ้า อากาศร้อนนะเส้นใยก็จะเดินดี ถ้าอากาศเย็นเส้นใยก็จะเดินไม่ค่อยดีนะ ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย ก็ยังไม่เคยดูเลยนะ ตั้งแต่ทำมา ก็ปิดไว้เฉยๆนะ ครับก็เปิดออกแบบนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ เส้นใยเดินดีมากเลย ก็เดินดี ทุกตะกร้านะ ตะกร้านี้ค่อนข้างจะเดินดีหน่อย แต่ว่าก็เหมือนกันนะ เหมือนกันทุกตะกร้า บางตะกร้าอาจจะ อ่าบางไปนะ เดี๋ยวเราทำการตัดใยกันเลย ก็เปิดทิ้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งนะ ให้มันถ่ายเทอากาศก่อน โอเค ก็เราก็เปิด ไว้ระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวทำการตัดใยกันเลย ก็ใช้น้ำเปล่าผสม กับฮอร์โมนนะ ฉีดฟุ้งให้ทั่วเลยนะ ทุกที่เลย ครับหลังจากนั้นเราก็ปิดไว้เหมือนเดิม ก็ทำรูระบายอากาศไว้นะ ทำช่องระบายอากาศไว้อย่างนี้นะ ประมาณนี้นะ เพราะว่าเป็นเป็นผ้าใบ เออเป็นผ้ายางสองชิ้นนะ เราก็จะไว้แบบนี้นะ ก็ทุกๆเย็นระบาย เปิด เปิดออกเลยนะ เปิดออกเลยระบายอากาศของทุกๆเย็นนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะ ดอก ก็เดี๋ยวเราเอาซาแลนปิดไว้เหมือนเดิมนะ เพื่อ ป้องกันแสงแดดนะ ครับสวัสดียามเช้าครับ หลังจากที่เราตัดใยเปิดอากาศมาแล้ว หกถึงเจ็ด คืนนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกัน ก็เห็ดจะเริ่มจับเม็ดตั้งแต่หลังจากตัดใยประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วแหละ ก็หลังจากตัดใยก็อย่างที่บอกก็เปิดระบายอากาศทุกวันนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้ออกเลย โอ้เห็ดโตแล้วนะ เมื่อวาน เมื่อวานตอนเช้า เมื่อวานตอนเช้าก็ไม่ได้ดูนะ เพราะว่าฝนตกนะ ก็เลยไม่ได้ระบายอากาศนะ ก็เริ่ม เริ่มติดเม็ดมาดีนะ ตะกร้านู้นโตก่อนนะ โตก่อนเก็บได้ก่อนนะ ครับก็เพาะง่ายดูแลง่ายนะ ก็เห็ดต้องเก็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ อันที่จริงต้องเล็มได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เราไม่ได้เล็มนะ ก็ถ้าอันไหนไม่หลุดก็ใช้มีดแซะนะ โอเค ถ้าเราเก็บหมดชุดแรกแล้วก็รดน้ำผสมฮอร์โมนนะ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะ ก็ถ้ารักษาความชื้นไว้ดีเดี๋ยวเห็ดก็จะมานะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ก็เชื้อเห็ดอาหารเสริมอุปกรณ์การเพาะเห็ดก็ทักแชทกันเข้ามาได้เลย หรือสนใจในเตาอบเห็ดคนที่ทำเป็นอาชีพนะ ทางเราก็มีจัดจำหน่ายนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ